You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับ SETindex นะครับ แล้วก็จะไปดู SET50 ด้วยนะครับผมในวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ SETindex กันเลยนะครับ รอบที่แล้ว ผมมองว่ายังไงซาก็ต้องลงมาชน pattern นะครับผมชน pattern แล้วลงต่อหรือว่าชน pattern แล้วเด้ง ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมแต่ ครับ <coughs> โอ้ยพี่เขา ไม่ลงมาเลยนะครับผมไม่ลงมาเลย ต้องบอกว่า flow มัน ขู่เข้าแบบค่อนข้างที่จะ หนักนะครับผม แต่วันนี้วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์ที่26วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยปิดตลาดนะครับผมกลายเป็นว่า นักลงทุนรายย่อยนะครับซื้ออยู่ฝ่ายเดียวนะครับผม สำหรับวันนี้นะแต่สำหรับเมื่อวันพฤหัสนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่านักลงทุนต่างชาตินี่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงนะครับผม แต่ผมก็ยังคง มองว่า SETindex เนี่ยเขาทำ bearish นะครับผมตอนนี้ใน Time Frame Day เนี่ย เดี๋ยวขอลบอันนี้ให้เสร็จก่อนค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม นะ เนี่ยครับผม เนี่ย ดูเส้นสีขาวนะครับ RSI เนี่ยโลของเขาHigh ของเขาเนี่ยมันย่อลงนะครับผมขณะเดียวกันที่ ดัชนีเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผมเนี่ยทำ High ใหม่ซะด้วย <coughs> เนี่ยทำ High ใหม่ซะด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ทำไฮสูงสุดอยู่ที่ 1,650 นะครับผม อ๋อแต่เราให้แนวต้านไว้บริเวณ 1,665 วันศุกร์ก็ โอ้ ก็เป็นโดจินะครับผมเนาะ แท่งนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกนะครับผมอาทิตย์หน้าเนาะ นะครับแต่ฝรั่งมารอบนี้เหมือนเขาจะ คือผมก็ไปฟังนักวิเคราะห์เขา คุยกันนะครับผมเขา อาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อนะครับผมนะที่เข้ามารอบนี้นะครับผมแต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโตนะครับผม นะโดยเฉพาะเดลต้านะครับผมโอ้โหร้อนแรงมากๆนะครับผมแต่ส่วนมากตลาด Emerging Market อย่างบ้านเราเนี่ยเวลาเจอเงินเฟ้อแล้วเอาไม่ค่อยอยู่เขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะครับผม ก่อนประกาศ ตัวเลขเงินเฟ้อก็อาจจะมีชะงักบ้างนะครับผมมองว่า ถึงตรงนั้นอาจจะมีการย่อให้เห็นนะครับสำหรับเซตนะครับผม <coughs> เพราะเนี่ยเขาก็ทำ bearish แล้วเนี่ย นะ เนี่ย ราคาไอ้ดัชนีสูงขึ้นนะครับผม เอาแต่ว่า RSI นะครับผม High ย่อลงเนาะ ขยับเข้ามาดู Time Frame เล็กลงนะครับผม ไปกาอะไรไว้เนี่ย อ๋อ อาจจะ บอกว่าเนี่ยเขาทำ oversold แล้วนะอาจจะมีเด้งให้เห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้ oversold แล้วก็เด้ง oversold แล้วก็เด้งนะอันนี้ oversold แล้วก็น่าจะเด้ง เด้งบ้างนะครับผม แต่เด้งขึ้นมารอบนี้เนี่ยก็ยังชัดเจนนะครับผม ยังชัดเจนนะครับผม นะ ก็คือ เนี่ย ไฮมันย่อลงสำหรับ RSI นะครับผม แต่ว่า ดัชนีเนี่ย มันสูงขึ้นนะครับผมอันนี้คือ bearish divergence นะครับผมเนาะ ก็ ระวังดีๆนะครับผมอย่าได้ละสายตานะครับผมเนาะ ก็อาจจะมีการฟ้าถล่มดินทลายได้ทุกขณะนะครับผม ก็ SETindex ก็ แนวรับแรกก็อยู่ที่ 1,631.21 นะครับแล้วก็ 1,617.99 นะครับผม เนาะ ถ้าเขาย่อลงมาถึง 1,580.47 นะครับผมไม่ว่าจะช้าหรือเร็วภายในปลายปีนี้หรือเปล่า ถือว่าน่าเก็บนะครับผมถ้าเขาย่อลงมาเนาะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่ SET50 นะครับ โป๊ะ <coughs> รอบที่แล้ว เนี่ยเขาขึ้นไป ชนรันเวย์ รันเวย์ที่เขาทำ sideway down เนาะ เนี่ยแล้วย่อลงมา ผมมองว่าเนี่ยเห็นไหมเส้น EMA 200 นะครับผมว่าถ้าเขาหลุดเส้น EMA 200 มันน่า short นะครับผม นะ มันน่ามาก เนี่ยอย่างรอบนี้นะครับผม หลุดลงมา ก็ได้หลายจุดอยู่นะครับผม เนี่ยรอบนี้หลุดลงมาก็ได้หลายจุดอยู่นะครับผม รอบนี้ คือมันก็มีพื้นที่ให้เขาวิ่งนะครับผมเนี่ยรันเวย์ เส้นรันเวย์ข้างล่างนี่ค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเขาหลุดลงมาก็มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม แต่ครับแต่ เปิดออกมาวันถัดไปครับผมเปี้ยงเลย ไปกระแทกรันเวย์นะครับผม เหมือนจะไป บ้างไม่ไปบ้างนะครับผมก็ยึกยึกยักยักอยู่แต่สุดท้ายนะครับเขาก็เบรกจนได้นะครับผมทะลุออกมาแล้ว นะครับ นะแต่ทะลุออกมาก็ทรงเดียวกันกับ SETindex ครับ พี่เขาทำ bearish divergence นะครับผม ราคาเนี่ย ดัชนีเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับผมแต่ RSI เนี่ย high เขามันย่อลงนะครับผม คือ time frame day ก็เริ่มที่จะเด่นแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเราขยับเข้าไปดูใน time frame 60 นาทีเนาะ มันถึงจะชัดนะครับผมเนี่ย นะ มันทำ divergence นะครับผม แต่ตอนนี้ time frame day ก็เริ่มที่จะเห็นชัดแล้วนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม เนาะ คือถ้าเขาขึ้นมาแตะเนี่ย 1,004.86 เนี่ย ไอ้ไฮเดิมที่แล้ว ของยอดที่แล้วที่เขาทำไว้เนี่ย โอ้เอาสักไม้หนึ่งอะ เปิด short ไว้ดีกว่านะครับผมเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ชี้นำอะไรใดๆใครทั้งสิ้นนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม ต่อให้เส้น EMA 200 นะครับผม support อยู่ก็ตามนะครับผมแต่ถ้าเขาขึ้นมาถึง เดี๋ยวนะแต่ถ้าเขาขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับผมเนี่ย มันก็ ค่อนข้างที่จะห่างจากเส้น EMA 200 ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มันก็ ถือว่าน่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปดูค่า basis อีกว่ามันได้เปรียบไหมมันเหมาะที่จะ short หรือยัง นะครับผม sentiment ตลาดตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับผมเนาะ ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้น ซื้อขายหุ้นแต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอความกรุณาแล้วกราบวิงวอนนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ